สวัสดีครับ คลิปนี้ทางเพจก็จะมารีวิวเครื่องเล่นเกมระบบ emulator รุ่นอัปเกรดต่อมาจากรุ่น rg353 นั่นก็คือ นั่นก็คือซีรีส์ตระกูล rg353 นะครับ ซึ่งที่ผมมารีวิวตอนนี้เนี่ย ก็จะมีตัว สามห้าสาม พี นะกับ สามห้าสาม เอ็ม นะ ซึ่งจริงๆในตระกูล rg353 เนี่ย มันก็จะยังมีตัว สามห้าสาม วี นะ กับ สามห้าสาม vs นะ ซึ่ง สองรุ่นนั้นน่ะ ตระกูล V เนี่ย มันจะเป็น เอ่อ เครื่องทรงแนวตั้งนะ คล้ายๆเกมบอยสมัยก่อนนะ ก็คือจออยู่ด้านบนนะ แล้วก็ปุ่ม control อยู่ด้านล่างเนี่ย ตัวนี้เนี่ย คือผมเคยลองรูปทรงนี้มาแล้วอะนะ ผมเหมาเองแหละนะ คือเวลาเราเล่นเนี่ย มันจะไม่ถนัดนะ เวลาถือเนี่ย ปุ่มมันอยู่ข้างล่างใกล้ๆกันเนี่ย เราก็ต้องถือมือติดๆกันอย่างนี้นะ แล้วก็เล่นไป ปุ่มอาจจะอยู่ด้านหลังประมาณตรงกลางนะ ถือเล่นไปอย่างเงี้ย ผมเคยจับรุ่นอื่นอะทรงนั้นนะ แล้วมันไม่ถนัดอะนะ ก็เลยไม่เอามาอีกเลยนะ ก็จะมีเป็นทรงแบบนี้ เครื่องเล่นเกมทั่วไปแบบนี้มาแทนนะ อ่า ซึ่งตัวที่เอามารีวิวตัวเนี้ย สามห้าสาม พี กับ สามห้าสาม เอ็ม นะ ถึงแม้ว่าเป็นตระกูลซีรีส์เดียวกันเนี่ย สามห้าสาม เหมือนกันเนี่ย แต่ว่าภายนอกเนี่ยมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะ มันจะเหมือนแค่ภายในสเปคภายในของมันนะ มันแตกต่างกระทั่งกล่องอะ สามห้าสาม พี กล่องก็จะดีไซน์ออกมาแบบนี้นะ ดูสีมีสีสันดูสวยกว่านะครับ ส่วน สามห้าสาม เอ็ม ก็จะเป็นสไตล์ Anbernic แบบที่ผ่านๆมาเลยคือกล่องสีขาวนะ แล้วก็สกินลายเครื่องแค่นี้เองนะ ขาวดำดูแบบธรรมดาไม่ไม่ไม่โดดเด่นอะไรนะ นะ โดยรูปทรงตัวเครื่องเนี่ยนะ ในส่วนของ สามห้าสาม พี เนี่ย เขาดีไซน์ตัวเครื่องมันเนี่ยให้คล้ายกับตัว Joy Control ของ เครื่อง Super Nintendo นะครับ เนี่ยถ้าเราดูเนี่ยเอามาขยายนะใส่จออยู่ตรงกลางนะครับ มีส่วนเว้าส่วนโค้งเยอะนะครับตัวนี้ ส่วนประกอบภายนอกนะครับ ก็จะมีปุ่ม Control D-pad นะ ปุ่ม Control อ่า เอ บี เอ็กซ์ วาย Select Start อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะ อ่า Analog ซ้ายขวา แอล สาม อาร์ สาม นะตัวนี้ใช้ได้จริงอยู่แล้วนะ แล้วก็จะเพิ่มมา สอง ปุ่มข้างหน้า นั่นคือปุ่ม F ตัวนี้ กับปุ่มเปิดปิดเครื่องนะ ปุ่ม F ตัวนี้ใช้ทำหน้าที่ อ่า เป็นปุ่ม Home นะ ในส่วนของ โอ เอส อ่ะ ผมลืมบอกไป ตัว สามห้าสาม เนี่ย มาเป็นแบบ Dual โอ เอส นะครับ คือ โอ เอส สอง ตัว Android กับ Linux นะ สามารถบูตเครื่องได้ สอง ระบบนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งนะ ตัว เอ ปุ่ม F เนี่ย อ่า เป็นปุ่ม Home ในส่วนของ อ่า Android นะครับ ด้านล่างนะก็จะเป็นลำโพงซ้ายขวา เมม ช่องเสียบเมมสองอัน อันนึงเฟิร์มแวร์ อันนึงเป็นเมมเกมนะ ช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลนะ ด้านข้างสองข้างไม่มีอะไรอยู่แล้ว เพราะมันเป็นส่วนโค้งนะครับ ด้านบน แอล หนึ่ง แอล สอง อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง นะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาดีไซน์มาให้อยู่ซ้อนกันแบบนี้นะ ปุ่ม แอล สอง อาร์ สอง จะใหญ่กว่า ด้านบนมีอีกก็คือช่องเสียบ Type C สองช่องนะครับ เสียบ โอ ที จี กับเสียบสายชาร์จนะ ปุ่ม อ่ะ ไม่ใช่ปุ่ม ช่องเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ นะ ปุ่มเพิ่มลดเสียงนะแล้วปุ่มรีเซ็ตเครื่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวนี้เนี่ยเฟิร์มแวร์ที่ผมลงให้อ่ะ ตัวเนี้ยมันจะไม่รองรับนะที่ผมลองนะ ยังไม่รู้ยังไม่ชัวร์นะ เพราะคือที่ผ่านมาผ่านมาเนี่ยผมไม่ได้เน้นต่อออกทีวีแหละนะ ก็เลยไม่ได้ test ไม่ได้ลองสักเท่าไหร่นะ ก็เน้นพกพามากกว่านะ ตัวนี้ ด้านหลังก็จะมีปุ่มยางสองอันนะกลมๆสองข้าง คือเหมือนกับเป็นสไตล์ Anbernic เขาแหละ ด้านหลังก็จะเป็นยางนะ เอาไว้จับกันลื่น จับวาง เวลาวาง จะได้ไม่ถลายไม่ลื่นอย่างนี้นะ ก็ออกมาเป็นกลมๆก็ดูแบบแปลกตาดีอะนะ ก็เวลาจับก็โอเค ก็มีส่วนที่แบบโดนได้เหมือนกันอยู่นะ ช่วยได้นะ แล้วก็ในส่วนของ สามห้าสาม เอ็ม ตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยตระกูล M อ่ะ หมายถึง Metal นะ คือ Metal หรือ Material หรืออะไรของเขานั่นแหละ คือบ่งบอกถึงความพรีเมียม โดย body ของมันเนี่ยจะทำมาจากโลหะอลูมิเนียมนะครับ ทำให้ดูแบบดูหรูหรา ดูแบบมีราคานะ ดูน่าใช้ น่าเล่นมากเลยนะ แต่ราคาก็จะ up ขึ้นไปอีกนะ ตัวนี้ปุ่ม control มีเหมือนกันนะ D-pad เอ บี เอ็กซ์ วาย นะ แอล สาม อาร์ สาม Analog ซ้ายขวา Select Start ตัวนี้ ก็การวางตำแหน่งปุ่มก็จะเหมือนแบบ Anbernic ทั่วๆไปนะ ด้านใต้ก็เหมือนเหมือนกันนะ มีลำโพงซ้ายขวา เมมสองช่องนะครับ เมมเฟิร์มแวร์กับเมมเกม ด้านซ้ายเพิ่มลดเสียงนะ ด้านขวาปุ่มรีเซ็ตแล้วก็ปุ่มเปิดปิดเครื่องนะ ด้านบน แอล หนึ่ง แอล สอง อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง นะ ตัวเนี้ยก็ดีไซน์แบบเหมือนที่ผ่านมาก็คือปุ่มจะเรียงกันนะ ช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลนะ โอ ที จี Type C นะครับ แล้วก็ช่องชาร์จนะ มี เอช ดี เอ็ม ไอ เหมือนกัน เป็น mini เอช ดี เอ็ม ไอ นะ ก็เหมือนกับตัวเมื่อกี้แหละ มันสามารถ สาม พี คือผมก็ไม่ได้ test นะ แต่เท่าที่เราเคยลองผ่านๆนะคือเฟิร์มแวร์ที่ผมลงเนี่ยมันมันตอบไม่ได้นะ แต่ก็ยังไม่ได้ลองจริงจัง ไม่ได้ลองหาวิธีนะ ก็คือ ตีว่าตีว่าตอบไม่ได้แล้วกันอ่ะนะ เพราะผมก็ไปเน้นแบบพกพาแหละ ปุ่ม F ตัวนี้ก็จะมาอยู่ด้านบนเหมือนกับ สามห้าสาม พี นะ ปุ่มเฟิร์มอ่าปุ่ม Home ด้านหลังก็สไตล์ Anbernic เหมือนที่ผ่านมานะโลโก้เรียบๆนะแล้วก็มียางสองข้างเหมือนกันนะ แต่ว่าตัวเนี้ยตัวเครื่องเนี่ยความหนาตัวเครื่องผมรู้สึกว่ามันจะบางกว่าตัวอของ สามห้าหนึ่ง เอ็ม พี นะ รู้สึกนะ พอดีผมไม่ได้มีตัวมาเทียบดูแต่เท่าที่จับดูผมว่ามันบางลงนะ อ่ะภายนอก อ๋อลืมบอกไปทั้งสองรุ่นมากับหน้าจอ สามจุดห้า นิ้วนะครับจะเป็นสเกลเดียวกัน หน้าจอเดียวกันเลยนะตัวนี้ สเปคภายในเหมือนกันทั้งสองตัวนะครับก็รายละเอียดก็จะขึ้นอยู่ที่ตามหน้าจอคร่าวๆก็คือ อ่า ซี พี ยู เป็น อาร์ เค สามห้าหกหก Quad Core หกสิบสี่ บิต Cortex เอ ห้าสิบห้า นะครับ แรมตัวเนี้ยจะอัปเกรดขึ้นมาแล้วเป็น แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ ขนาดแรมสองกิกนะ อัพมาจากรุ่น ห้าศูนย์สาม ระบบ Android มีรอมในตัว สามสิบสอง กิกนะครับส่วน Linux ก็จากเมมนะ หน้าจอ สามจุดห้า นิ้วเป็น ไอ พี เอส นะครับ ความละเอียด หกร้อยสี่สิบคูณสี่ร้อยแปดสิบ นะตัวนี้ต่อ Wi-Fi ได้ทั้ง สองจุดสี่จี แล้วก็ ห้าจี นะครับมีบลูทูธในตัว แบตเตอรี่ขนาด สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะ ตัวนี้ อ่ะแล้วก็มาดูภายในเครื่องกันนะครับ เปิดเครื่องอ่ะตัวนี้เปิดปิดอยู่ข้างหน้านะตัวนี้ อันนี้ก็จะอยู่ด้านข้างสามารถใส่เมมอยู่ด้านข้าง โอ เอส ที่ผมใช้เนี่ยตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยจะเป็นเปลี่ยนมาเป็น Gel โอ เอส นะครับ เดิมเนี่ยก่อนหน้านี้ผมใช้ Arc โอ เอส นะแต่มาเป็นตัวเนี้ยผมเลือกที่จะใช้ Gel โอ เอส ก็เดี๋ยวมาดูเหตุผลกันนะ คือถึงจะเป็น Gel โอ เอส อะทั้งสองตัวเนี่ยแต่ว่า อ่าเป็นคนละเวอร์ชันกันนะ เพราะว่าจะเอาเมมตัวเนี้ยมาใส่ตัวเนี้ยมันก็เปิดไม่ได้บูตไม่ได้เหมือนกันนะสลับเมมกันเนี่ยบูตกันไม่ได้ฉะนั้นเนี่ยหน้าตา หน้าตาของตัว โอ เอส อะตัวเนี่ยเฟิร์มแวร์มันเนี่ยก็จะแตกต่างกันนะ ตัวนี้อาจจะดูสวยกว่านะแต่ตัวนี้ก็ นะ ตัวเครื่องมันดูสวยแล้วหน้าจอก็อาจจะแบบอ่ะ drop ๆลงนิดนึงนะตัวนี้ อ่าก็มาลองดู คือความสามารถในการเล่นเกมอ่ะ อ่าไล่ๆย้อนๆดูเนี่ยมันก็จะมาสุดที่ พี เอส พี เหมือนที่ผ่านๆมายังไม่สามารถข้ามไป พี เอส สอง ได้ พี เอส สอง ยังไม่ได้นะครับสุดที่ พี เอส พี ตัวนี้เนี่ยเล่นได้ดีขึ้นพอสมควรแต่ยังไม่ฟันธงว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่ายังเจอบางเกมที่ยังกระตุกอยู่นะ โดยเกมที่ลงมาให้เนี่ยก็จะเยอะเอ่อเยอะมากนะ เหมือนเหมือนกับตัวที่ผ่านๆมาเนี่ยเราก็ไฟล์เหมือนกัน นะ ก็มาลองดูตัวอย่างนิดหน่อยกันแล้วกันนะครับ Three, two, one, go!
ก็รีวิวการเล่นเกมก็ประมาณนี้นะครับ ก็คืออ่า ในส่วนของตัวนี้เนี่ย ผมมองว่ามันสามารถเล่น พี เอส พี ได้ดีขึ้นพอสมควร อาจจะ อ่าไม่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เพราะยังมีเกมอย่างเช่นอ่า God of War ถ้าอย่างภาคที่ test เนี่ยมันเล่นโอเคเล่นได้นะครับ แต่อีกภาคหนึ่งอ่ะมันเล่นแล้วยัง lag ๆอยู่นะ แต่ทั้งนี้เนี่ย จุดเด่นของ เจ โอ เอส อ่ะตัวนี้เนี่ยก็คือ มันใช้ พี พี เอส เอส พี พี ในการรัน เกมนะครับ ซึ่งถ้าเป็นตัวของ ArcOS เนี่ยมันไม่ได้ใช้ พี พี เอส เอส พี พี ในการรันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้เราไม่สามารถปรับตั้งค่าอะไรได้นะ แต่ถ้า เจ โอ เอส เนี่ย เขาใช้ พี พี เอส เอส พี พี ในการรันนะครับอันนี้เราสามารถเข้ามาปรับตั้งค่าต่างๆได้ ช่วยให้เราเล่นได้ดีขึ้นนะ หรือว่าปรับภาพได้ชัดขึ้นคมขึ้นนะ อันนี้แล้วแต่เกมนะ แล้วก็แล้วแต่ความสามารถในการปรับของแต่ละคนนะ ใครรู้วิธีปรับได้ดีก็ดีนะ เล่นได้ได้ดีขึ้นนะ ใครไม่รู้วิธีปรับก็ไม่เป็นไร ก็เล่นตามนั้นไป ไม่ก็โอเคแหละนะ ระดับหนึ่ง เพราะอย่างเช่น Tekken หก อะไรเงี้ยก็เล่นได้เลยลื่นดีนะครับ เพราะถ้าเป็นของ ArcOS นะจะไม่สามารถปรับอย่างนี้ได้นะ เขาจะไม่ได้ใช้ พี พี เอส เอส พี พี ในการรันนะ แต่ JOS ก็ไม่ได้ว่าดีกว่า ArcOS ทุกอย่างนะ คือในส่วนของ Nintendo ดี เอส นะ ตัวนี้ กลายเป็นว่าของ JOS อะ drop ลงไป ด้อยกว่าของทาง ArcOS นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็แล้วแต่จะเลือกละกัน แต่ทางผมมาขอเลือกเลือกเป็นตัว JOS นะครับ หรือว่าถ้าใครอยากจะได้เป็น ArcOS ก็บอกมาแล้วกัน เขาอยากจะไปเน้นเล่น Nintendo ดี เอส แต่อย่าลืมว่าหน้าจอตัวนี้ สามจุดห้า นิ้ว พอไปเล่น Nintendo ดี เอส อะ จอมันจะเหลือเล็กมากเลยนะ นี่เช่น แล้วก็ตัวเนี้ยมันผมไม่แน่ใจว่ารัน Drastic ได้ไหมนะ ซึ่งถ้ารันได้เนี่ย มันก็จะโอเคแหละ สามารถปรับแต่งค่าอะไรได้ดีระดับหนึ่งนะ แต่ถ้าไม่ได้เนี่ยเนี่ย คือถ้าเราแบ่งสองจอเนี่ย พอเล่นเป็น ดี เอส เนี่ย แบ่งสองจอมันจะเล็กมากเลยไหมเนี่ย เนี่ยเหลือแค่นี้เอง คือผมว่ามันลำบากอะ จอเล็กมากอะ แล้วก็ในการทัชไม่ได้เนี่ย คือมันก็ใช้เมาส์อ่ะไม่ใช่ใช้เมาส์ ใช้อนาล็อกขวาเนี่ยเป็นตัวเลื่อน cursor เห็นไหม cursor เป็นจุดเนี่ยเลื่อน ซึ่งมันแบบผมว่าเฮ้ยมันไวอะ ยากอะนะ เลือกแล้วก็ใช้กด อาร์ สาม เป็นการเลือกนะผมว่าเฮ้ยมันยากอะ ก็เลยคือไหนๆสเปคมันก็อัพขึ้นมาแล้วไปเล่น พี หนึ่ง เอ้ย เล่น พี เอส พี ได้ดีแล้วเนี่ยเราก็ไปไปดูตรงนั้นดีกว่านะครับ ก็เลยเลือกเป็น JOS นะ ซึ่งทั้งสองตัวเนี่ยสองรุ่นเนี่ยเล่นได้เหมือนกันเลย เพราะสเปคเดียวกัน แตกต่างกันตรงเนี่ยก็อยู่ที่ลูกอ่าอยู่ที่คนจะชอบนะ อย่างของ สามห้าสาม พี เนี่ย รูปทรงโค้งมนคล้ายจอยของ Super Nintendo นะ ขนาดเครื่องเนี่ยจะใหญ่กว่า นิดนึงนะครับ ก็คือในส่วนของ สามห้าสาม พี เนี่ยจะเพิ่มส่วนโค้งขึ้นมาทั้งสองข้าง เพราะรูปทรงเนี่ยมันไปทางจอย Nintendo อ่ะ Super Nintendo นะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยคือผมว่าส่วนตัวผมนะ ผมว่ามันให้มันก็สวยอะนะ ประกอบกับรูปทรงโค้งเนี่ยเวลาเราถือเล่นเนี่ยนะ เนี่ยนิ้วเราจะอยู่เนี่ยนิ้วก้อยเราอยู่ด้านล่างอย่างเงี้ยผมว่ามันมันรับได้ดีกว่า เพราะถ้าเป็นอย่างตัวเนี่ยสี่เหลี่ยมเนี่ยทรงสี่เหลี่ยมเนี่ยนิ้วเราจะอยู่อย่างนี้ มันก็เออมันก็ได้นะ คือคือกันนะนะใกล้เคียงกันนั่นแหละ แต่ที่แตกต่างกันเนี่ยชัดเจนเลยคือปุ่ม แอล หนึ่ง อ่า แอล หนึ่ง แอล สอง อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง นะ ซึ่งตัวเนี้ยเวลากดเนี่ยมันใหญ่ปุ่มมันใหญ่แล้วเราผมว่ามันกดได้ถนัดกว่านะ เลื่อนเลื่อนนิ้วซ้ายขวาบนอ่าไม่ใช่ซ้ายขวา เลื่อนนิ้วหน้าหลังเนี่ยผมว่ามันถนัดกว่า กดได้ดีกว่านะ กดตรงเหลี่ยมไหนก็ได้เนี่ยมันก็ติดหมดกันหมดนะ ปลายปลายต้นต้นกลางกลางๆได้หมดเลยนะ แต่ถ้าเป็นส่วนของ สามห้าสาม เอ็ม มันจะซ้อนกันแบบนี้เป็นปุ่มเรียง เวลากดเนี่ยเราก็ต้องใช้ เนี่ยเลื่อนนิ้วย้ายไปซ้ายอ่าเลื่อนนิ้วเข้าออกเข้าออกอย่างนี้ นะ มันก็ผมว่าโดยรวมอ่ะมันก็ทำความคุ้นเคยกันได้แหละนะ อยู่ที่คนเลือกแล้วกันอ่ะคือหลักๆอยู่ที่ ถ้าต้องการเล่นอย่างเดียว สามห้าสาม พี นะแต่ถ้าแบบอยากได้ความหรูสวยพรีเมียม สามห้าสาม เอ็ม เลยนะตัวนี้เหมือนกับ ตระกูล เอ็ม พี M เอ็ม พี ที่ผ่านๆมาเนี่ย ทุกเสียงอะที่ได้จับอะเสียงเดียวกันเลยคือแบบสวยมากนะ ดูดีมีราคานะครับ ดูไฮโซนะ ก็ประมาณนี้นะครับอ้อลืมอีกอย่างหนึ่งในส่วนของการรัน Android นะลืมไปเลย นะ การรัน Android เนี่ยนะเราต้องปิดเครื่องก่อน ก็คือทำได้โดยการ ถอดเมมหนึ่งออกนะเมมเฟิร์มแวร์นะ ถอดออกเลยอะยังไงก็ได้อะอย่าเสียบไว้อะ แล้วค่อยเปิดเครื่อง มันก็จะบูตเข้าระบบ Android ตัวเนี้ย Android ที่มาเนี่ยเขาแจ้งว่าเป็น Android สิบเอ็ด นะครับ รอบูตนิดนึง ขึ้น Android มาแล้ว อ่าซึ่งพอรัน Android เนี่ยทีเนี้ยเราสามารถ touch screen ได้แล้วนะครับตัวนี้ นี่สามารถ touch screen ได้พอเป็น Android ยังไงก็ต้อง touch screen ได้แหละไม่งั้นใช้งานลำบากนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย Android ของเขาเนี่ย เขาจะมาพร้อม emulator ให้หมดเลย อ่าหมดไหมไม่รู้นะ มันเยอะลายตาผมนับแล้วงงนะ ก็มีได้ถึง Play สอง นะมี Ether เอส เอ็กซ์ สอง มาให้แต่ตรงเนี้ยผมบอกเลยตัดเลย เล่นไม่ได้หรอกอาจจะไปเล่นได้พวกเกมเล็กๆเกมไฟล์เล็กๆเกมต่ำๆที่สเปคน้อยๆเงี้ยได้น่าจะได้นะ แต่ผมบอกว่าตัดไปเลยอะนะแล้วก็จะมีเป็น พี พี เอส เอส พี พี แล้วก็ DuckStation เล่น พี หนึ่ง เดี๋ยวนะ พี พี เอส เอส พี พี รู้สึกอ๋อมีมาให้นี่นะ ก็คือมี emu มาให้นะแต่ว่าไม่มี Play Store มาให้นะ ตัวนี้เนี่ยคือยังไม่มีฝรั่งมีใครเท่าที่ผมดูนะตอนนี้ยังไม่มีฝรั่งไม่มีใครปล่อย อ่าตัว clean ROM ออกมาที่มี Play Store มานะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำได้เท่านี้เหลือจะไป ลงเป็นไฟล์ เอ พี เค ก็ได้นะแล้วแต่คนตัวนี้ ก็การใช้งานเนี่ยถ้าเราไปเล่นเกม emu เก่าๆอย่างเดียวเนี่ย มันใช้งานค่อนข้างยากนะคือต้องเข้าไปเซตค่า emu เซตค่าปุ่มกดเซตค่าไฟล์เกมอยู่ตรงไหนนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมว่าไปเล่นในส่วนของ Linux Emulator ธรรมดาดีกว่าง่ายกว่านะครับแต่ถ้าใครอยากลอง ใช้ Android ก็ศึกษากันดูได้ไม่เสียหายนะครับ หรือว่าถ้าใครแบบชอบถนัด Android ใช้อยู่แล้วก็ใช้ไปไม่มีปัญหานะครับ แต่ก็ผมจะไม่ได้เน้นนะ คือหรือว่าถ้าถ้าสอบถามวิธีตั้งค่าอะไรเนี่ย ผมตรงนี้ผมบอกนะ คือผมขอไม่ตอบนะ เพราะว่ามานั่งไล่ลำดับค่าการตั้งค่าเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างยากนะ ใช้ค่อนข้างใช้เวลา ถ้าคนไม่รู้วิธีเนี่ย ผมว่าอธิบายกันยากอะนะ นอกจากไปลองกันเองไม่มีปัญหานะครับ เข้าไปเนี่ยแตะตั้งค่าแตะเลือกไฟล์เกมว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ตัวนี้ เวลาออกก็ปิดเครื่องค้างไว้ แล้วก็ power off นะเท่านี้ นี่ก็ประมาณนี้สำหรับตระกูล อาร์ จี สามห้าสาม นะครับ ก็อยู่ที่ลูกค้าแล้วเลือกต้องการเลือกแบบไหนนะสำหรับคนที่สนใจหรือมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็จะพยายามหารุ่นอะไรมารีวิวกันให้ดูนะครับตรงนี้ ก็คลิปนี้น่าจะมีเท่านี้นะฮะขอบคุณมากครับ